สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ2ราศีดวงชะตาเรื่องเงินเหมือนจะดีมีคำแนะนำมาเช็ครายละเอียดเรื่องการเงินกันค่ะมาเริ่มกันที่คน2ราศีเรื่องเงินเหมือนจะดีขึ้นเรามีคำแนะนำให้ด้วยใครเป็นสายมูเรียกได้ว่าบทความนี้เหมาะกับคุณ โหรรัตนโกสินทร์ทักดวงคนสองลัคนาราศีดวงชะตาเรื่องเงินเหมือนจะดีเดี๋ยวมีรายละเอียดให้อ่านส่วนใครเป็นสายมูห้ามพลาดบทความนี้ มีคำแนะนำในเรื่องของการเสริมดวงเรื่องการเงินให้กับคุณด้วยพร้อมแล้วเปิดใจไปอ่านรายละเอียดกันค่ะสองราศีดวงชะตาเรื่องเงินเหมือนจะดีมีคำแนะนำคือ มังกรกุม ถามว่าเงินเดือนทุกวันนี้พอใช้ไหมก็พอนะพอเข้าบัญชีปุ๊บก็หมดปั๊บรวดเร็วมากจนงงอย่าถามว่าถ้าไม่มีเงินรู้สึกยังไงไม่อยากรู้สึกหรอกค่ะ เพราะถ้ารู้สึกปุ๊บก็ลำบากปั๊บเลยอย่ารู้สึกจะดีกว่า ขยันหาเงินไว้นะสาวๆผู้ชายแพงขึ้นทุกวัน ขอขอบคุณโหรรัตนโกสินทร์ Rattanakosin ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ